อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี นี่พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้รถไงนะครับ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด นะครับผมมีตอนนี้มีรถเด้อมีรถหลายคันอยู่อันนี้เป็นรถที่ผมจะส่งแล้วนะครับ อ่าจะส่งไปทางขอนแก่นนะครับ ผมลูกค้าน่าจะอยู่ทางขอนแก่นเนี่ยผมจะจำไม่ค่อยได้ <laughs> นะครับ เนี่ยนี่โอ้ยมีป้ายอยู่ผมติดป้ายไว้แล้วนี่ หนองอ๋อหนองบัวครับหน้ากลางหนองบัว อ่าหน้ากลาง อำเภอหน้ากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ คุณแม่ จันดีอ๋อ คุณแม่จันดีนะครับผม อ่า เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด คันนี้นะครับ มันงามเนาะเพิ่นก็เสียดายสีนะครับ ผมก็เลยว่าบ่ต้องพ่นสีเด้อนะครับบ่ต้องเฮ็ดสีเลยนะครับคันนี้เอาสีเดิมๆพ่นแต่ พ่นแต่ใบมีดนะครับ นี่พ่นแต่ใบมีด กับเก็บสีเทานิดหน่อยนะครับเก็บสีเทานิดหน่อยกับพ่นใบมีดใหม่นะครับเปลี่ยนคมใบมีดให้นำนะครับ เพื่อให้มันเต็มเต็มงามๆนะครับยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้เพิ่นใหม่พร้อมนะครับคู่หนึ่ง นี่ยางหลังเหลือหลายอยู่ครับ อาจจะมีห้อย ใส่งานแหน่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังเหลือหลายครับ ดอกยางใส่ดีอีกโดนนะครับ เหล็กถ่วงเหลือครบครับพ่นแต่ใบมีดพอนะครับ เพราะว่าสีเดิมมันยังเงายังงามอยู่นะครับ ก็เลยแนะนำเพิ่นว่าบ่ต้องพ่นเด้อนะครับ เพราะว่าสีมันจะทนติดทนนานนะครับ เงาไปอีกโดนนะครับ นี่ ข้างหลังครับเก็บสีเทาให้สวยๆสีเลยนะครับ ข้างหลัง อ่าเก็บสีเทาให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คานลากมีให้พร้อมนะครับนี่คานลากใส่ให้ใส่สลักให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าอย่างหลังกะใส่ได้อีกโดนครับเหล็กถ่วงมีครบหน้าหลังนะครับ สภาพรถงามก็เลยว่าบ่ต้องเฮ็ดสีนะครับ ผมบอกสร้างว่าบ่ต้องเฮ็ดสีเลยนะ อ่าสีเดิมๆสวยๆเลย อ่า นี่ครับ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ครับ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด มือสองผู้ใดสนใจสอบถามได้ครับ ดาวอยู่ประมาณช่วงนี้น่าจะอยู่ประมาณแสนนะครับมันดาวนะ ส่วนรถมันก็ ปกติดาวอยู่แสนปลายนะครับ ตอนนี้ก็ หักส่วนรถแล้วเหลืออยู่ประมาณแสนนะครับ ดาวประมาณแสนหนึ่งกับ ผ่อนได้ หกปีนะครับ ผมผ่อนได้หกปีรายปีมีงวดย่อย หรือรายเดือนรายหกเดือนนะครับ มีให้เลือกสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สาม ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สาม นะครับ อ่าอันนี้เป็น เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด มือสองครับผม ตัวนี้ปี หกเจ็ดครับ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งอุปกรณ์ครับ อ่าถ้าถ้าพวกเฮดซีเบิร์ดขั้นจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้ง อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ้งนี่ถ้าเฮดซีเบิร์ดขั้นจะเป็นแบบหกสองนี่ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นี่คือเฮ็ดสีเบิดคันนะครับ มันจะเป็นสีแบบนี้ สีสดสด สีสดสด แสบๆนะครับ แต่ว่าบ่ อ่าบ่เงาคักนะบ่เงาคักปานใดนะครับพอได้อยู่แต่ว่ากับบ่เงาคือยังสีเดิมนะครับ อ่าเขาเคลือบเงาให้อย่างดีพุ่นละถามว่างามบ่ล่ะงามครับ งามแต่ว่ามันสีออกด้านๆเนี่ยนะครับ อ่าสีออกด้านๆนิดนึง อ่ามันก็เงาสะท้อนอยู่ครับเงาสะท้อนอยู่นะให้ก็สีสเปรย์อยู่นะครับตะกี้เป็นสีสเปรย์ อ่าอันแต่ว่าสีอันนี้จะออกแสบๆออก เข้มๆไปทางแดงเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวว่าไปเบิ้ง ซุ่มอ่า ผานครับ ผานนี่เพิ่นว่าผานเจ็ดนะครับ ลูกค้าบ่เอาผานเจ็ดเพิ่นเอาเป็นผานหกว่าซั่น อ่าผานเจ็ดสงสัยมันใหญ่โพดมันทีโพด เพิ่นเลยเอาเป็นผานหกนะครับนี่ เห็นว่าเก็บให้เรียบร้อยครับผาน อ่าเก็บให้เรียบร้อยเลยครับ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานพ่นสีให้ใหม่สวยๆแล้วก็ผานบุกเบิกที่ใส่ละผานบุกเบิก อ่าผานสี่ก็มีนะครับผานสี่ก็มีผาน หกก็มีนะครับ ผานสี่สงสัยพันแล้ว <laughs> เอา ผู้ใดสนใจอยากได้รุ่นใดครับ สอบถามเข้ามารุ่นใหญ่แปดแปดเจ็ดห้าเก้าแปดนะครับผม ร้อยแปดก็มีครับ ผู้ใดอยากได้ตัวใดสอบถามได้เลยครับ กับเซลแมนครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่สี่สามสี่สามนะครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่สี่สามสี่สามครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยเด้อคอมเมนต์กันเข้ามาครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเจ อ่าอัปเดตเรื่อยๆครับพี่น้องนะอยากได้รุ่นใดก็จังคอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวเซลแมนพยายามหาเวลาอัปเดตให้นะครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ